สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ครั้งนี้ก็มาพบกับครูอ้นสอนชั้นอนุบาลกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาปั้นดินน้ำมันกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
ครั้งนี้นะคะ เรามาปั้นมังคุดกันค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ มังคุดสีม่วง สวยสดใสใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์สำหรับการปั้นมังคุดในครั้งนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมแผ่นรองปั้นนะคะ เมื่อมีแผ่นรองปั้นแล้ว เราก็เตรียมดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันสีม่วง ดินน้ำมันสีเขียว แล้วก็ผ้าสำหรับเช็ดมือนะคะ เมื่ออุปกรณ์พร้อม เรามาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ เอาดินน้ำมันสีม่วงมานวดให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ เป็นผลมังคุดค่ะลูก เมื่อได้เป็นก้อนกลมๆแล้ว เราก็เอาดินน้ำมันสีเขียว มาทำเป็นขั้วของผลมังคุด แล้วก็ กลีบใบของผลมังคุดนะคะ เมื่อได้ขั้วของผลมังคุดแล้ว เราก็เอาขั้วของผลมังคุด แปะเข้าที่ผลมังคุดนะคะ แล้วก็ ปั้นกลีบใบเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้หัวนิ้วโป้งนะคะ กด ก้อนกลมสีเขียวให้แบนๆ แล้วเราก็เอากลีบใบเลี้ยงมาแปะเข้าที่ขั้วของผลมังคุดนะคะ แปะจนเต็มพื้นที่บริเวณขั้วนะคะ เห็นไหมคะ ปั้นมังคุดไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เด็กๆฝึกปั้นนะคะ เราก็จะได้ผลมังคุดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูอ้นขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับครูอ้นด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ